พี่ร้องเพลงฮิปโปหน่อยนะคะ น้องๆคะช่วยพี่ร้องเพลงความเป็นหนึ่งหน่อยนะคะอย่างงี้ เงียบๆเอ้ยนิ่มๆสบายๆไม่เสียงดัง เมื่อวานดูบอลไทยไหมสนุกมากคือหนูดูแป๊บเดียว เพราะว่ากว่ามันจะจบก็5 ทุ่มกว่าแล้วแล้วหนูก็แบบเริ่มง่วงแหละ พระอินทร์เรียกเรียกเข้าเฝ้าไง หนูคุยกับพี่จริงหนูก็แบบไม่ได้เสียงดังนะหนูก็แบบคุยพี่จริงทำอะไรอยู่อะไรอย่างงี้ไม่เสียงดัง ขอกำลังใจทำงานหน่อยได้ไหม สู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้เหมือนกัน เพราะว่าหนูก็มีงานเหมือนกันแต่เราจะเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ แต่หนูรู้สึกว่าแบบช่วงนี้แบบอากาศ แสบจมูกคือแบบตอนเช้าแบบเลือดกำเดาไหลอะไปดี คือชื่อมันมายากอยู่แล้วไง คือชื่อมันมายากตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ดังนั้น อย่าไปยอมตั้งมา ชื่อไหนถูกใจ ได้รางวัลพิเศษไป คือต้องมาหาก่อนถึงจะได้รางวัลพิเศษ ขอชื่อตึงๆ ใช่ ขอชื่อตึงๆ เอ้ยเรามาทวนชื่อกันก่อนแม้ตัวใหม่ค่อยตั้ง เฮ้ยคิดถึงปะคือแบบเป็นตุ๊กตานั่นแหละ เพิ่งซักมาด้วยหอม เข้าสู่โหมดตุ๊กตาเน่าอย่างสมบูรณ์แบบ หอมอะ แม่เพิ่งซักให้ เพราะแม่บอกว่า เมื่อวานแม่มาดมแล้วแม่บอกว่าเหม็น <laughs> แม่ก็เลยน่าจะซักให้ ตัวนี้ชื่อ มนตีนั่นเอง